สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทางเพจยายเพชรพาแซ่บนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินบักม่วงค่ะ บักม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ ยายเพชรเอาใส่ตู้เย็นไว้ 2 เดือนกว่าละ <laughs> รสชาติแล้วยังคือเก่า แซ่บคือเก่าค่ะเพื่อน กินกับพริกเกลือ ก็บ่มีพริก <laughs> บ่ใส่พริกเนาะ ถ้าให้บ่ใส่พริกก็ว่าแสบลิ้นเนาะ กินบักลำไยหลายช่วงนี้ ก็เลยบ่ค่อยกินเผ็ด แล้วเพื่อนๆ ก็กินน้ำยาเผ็ด แซ่บๆ บักม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ รสชาติยังคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มันคือหมูยำเผ็ด กรอบ แซ่บแล้วค่ะ ว่าสิกินยามเช้ายามสวย แซ่บคือเก่าเนาะเพื่อนเนาะ เขาจะมีบ่คือจากเขาเลย มีระเบิด เอาเพชรใส่ตู้เย็นมาหลายเติบ ใกล้จะเบิดแล้ว ยังอยู่สองสามหน่วย <laughs> แซ่บหลายค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิป ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์นะเพื่อนๆเนาะ แซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ